สวัสดีครับพบกับ Infinix Zero 5G นะครับ เป็นมือถือ 5G รุ่นแรกของแบรนด์ Infinix เลย ซึ่งสเปคจริงๆ ถือว่าดีมากๆนะครับ ใช้ชิป Dimensity 900 ในราคาไม่ถึงหมื่น จอ 120Hz ด้วยและขนาดเนี่ยพกพาง่ายสะดวกสบายนะครับ ถือว่าสเปคดีทีเดียว ในกล่องมีตัวเครื่องให้นะครับ มีเคส TPU ซึ่งเคส TPU ของเขาเนี่ยดีไซน์โดย Arari นะครับ เป็นแบรนด์ in-house ที่ ออกแบบพวก accessory อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานมีอะไรให้ตามปกติเนาะ แล้วก็มีสาย USB Type C ให้แถมมานะครับ มี wall charge 33 วัตต์ด้วย ซึ่งทุกอย่างไม่ต้องซื้อนะ รุ่นนี้มากับหน้าจอ 6.78 นิ้วนะครับ เป็นจอ IPS LCD ซึ่งขนาดเนี่ยมันไม่ใหญ่อย่างที่คิดนะครับ สามารถจับถือได้สะดวกมือเลย แต่จอเนี่ยมืดนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆ ซึ่ง ฝาหลังเนี่ยถือว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างเด่นมากนะครับ คือเล่นเฉดสีพอสมควรเลย แล้วก็มีให้เลือก 3 สีก็คือสีดำ สีฟ้า และก็สีส้มนะครับ มีสแกนนิ้วด้านข้าง แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อเป็น Type C นะครับ ติดกล้องความละเอียด 48 ล้านพิกเซลพร้อมเลนส์ซูมนะครับ ตัวนี้คุณภาพค่อนข้างโอเคเลย รองรับ 5G ทั้ง NSA แล้วก็ SA นะครับ ทุกเครือข่าย AIS True แล้วก็ DTAC นะครับ สามารถใส่ได้ทุกซิมนะครับ แต่เรื่องของแพ็กเกจ 5G เนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีว่าแพ็กเกจรองรับไหม บางคนบอกว่าซื้อมือถือ 5G ทำไมใช้ 5G ไม่ได้เลย ต้องไปตรวจสอบแพ็กเกจซิมอีกทีนะครับ การทดสอบก็ถือว่าโอเคนะ วิ่งเร็วครับ อันนี้ก็แล้วแต่สถานที่ด้วยว่าเสา 5G เป็นยังไงนะครับ ด้านระบบมากับ Android 11 นะครับ ตัวนี้ใช้ 10OS 10 ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับ Infinix ที่เคยรีวิวมานะครับ ทั้ง Note 11s Note 11 Pro อะไรเงี้ยนะครับ ก็รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Wi-Fi 6 5G แล้วก็ Bluetooth 5.1 นะครับ ถือว่าโอเคนะกับราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์เสริมต่างๆค่อนข้างเยอะมากนะครับ เขาใส่ พวกออปชันต่างๆเนี่ยมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยจะมีเป็น list เลยครับ Special Function นะครับ สามารถเปิด 2 หน้าจอ เปิด 2 แอปอะไรต่างๆ ได้นะครับ ก็มีพวก Gesture and Motion ซึ่งเขามีสาธิตให้ดูด้วยนะ คือสำหรับใครที่เป็นมือใหม่และสงสัยจริงๆ ตัวนี้สามารถ Fusion RAM ได้สูงสุดถึง 11 หรือ 13 กิกเลยนะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่หลายๆ แบรนด์ใส่มาให้นะครับ ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่สามารถโคลนแอปได้นะครับสำหรับใครที่ on Face on Line 2 ID นะแล้วก็มี Voice Assistant ของ Infinix ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนธีมเปลี่ยน wallpaper ได้ตามต้องการนะครับ โหลดฟรีส่วนใหญ่นะครับ รู้สึกจะฟรีเกือบหมดเลยสำหรับของ Infinix นะครับ ก็เป็นเรื่องดีอยู่เหมือนกันที่น่าสนใจคือเขามีแอปที่ชื่อว่า Beats นะครับ เอาไว้สร้างพวกทำนองเพลงสร้างพวก beat เอาไว้ ตัดต่อวิดีโออะไรอย่างนี้นะครับ สามารถทำเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องโหลดจากไหน แล้วก็มี Phone Master เป็น Utility ที่เอาไว้จัดการพวกขยะตัวเครื่องเคลียร์ไฟล์ต่างๆนะครับ ก็ไม่ต้องลงเพิ่มเช่นกัน อีกแอปหนึ่งก็คือ Magic Line นะครับ ตัวนี้จะเป็นสร้างพวก AR นะครับ เนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถขีดเขียนใส่สติกเกอร์ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็โหลดเอามาเพื่อตัดต่อบนโซเชียลลง TikTok อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ สามารถแชร์ไฟล์ข้ามเครื่องผ่าน Xshare Mini นะครับ แล้วก็มีVLive นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอปที่เอาไว้เชื่อมต่อกับพวกอุปกรณ์ IoT อย่างทีวี พวกปลั๊กพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ย Infinix น่าจะเอามาขายแน่นอนนะครับในประเทศไทย ทดสอบเกมนะครับกับ ROV ซึ่งสามารถปรับสุดได้ทุกอย่างนะครับ รวมถึงเปิด 60 เฟรมได้ด้วย ด้วยความที่มันใช้ชิป Dimensity 900 กับจอ 120 Hz นะครับ ก็เล่นได้สบายๆนะสำหรับใครที่เป็นสายเกมก็น่าจะถูกใจนะครับ เช่นเดียวกับ Asphalt 9 นะครับ ตัวนี้ปรับสุดได้เหมือนกันครับ และภาพสวยเอฟเฟกต์เนี่ยมาเต็มเลยนะครับ ก็เล่นได้สบายๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เพราะชิปเนี่ยค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งเลย ด้านคะแนน antutu Test ได้ประมาณ 460,000 นะครับ ซึ่งเทียบได้กับ Snapdragon 778G ได้เลยนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยเขาก็มากับ RAM 8 นะครับ ROM 128 และ Storage เป็น UFS 3.1 ด้วยเช่นเดียวกับ Flagship เลย แล้วก็สามารถจับ GPS ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เปิดมาเนี่ยปุ๊บติดปั๊บเลยก็เอามาวิ่งพวก Delivery หรือนำทางได้ตามปกตินะครับ มาดูกล้องดีกว่าสำหรับกล้องก็มากับเลนส์ 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ซูม 2 เท่าที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าช่วยได้ดีนะครับสำหรับการถ่าย portrait เนี่ยเราสามารถถ่ายได้ทั้ง beauty ถ่ายทั้ง portrait หน้าชัดหลังเบลอได้ และผลลัพธ์ออกมาดีด้วยนะครับ มีโหมด night แล้วก็สามารถถ่าย landscape ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ โทนสีของเขาจะไม่ได้จัดจ้านมากนะครับ สามารถเอามาแต่งต่อได้ เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายได้ในสภาวะแสงแปลกๆนะครับ จะเป็นกลางแจ้ง หรือเป็นแบบในเซตที่เราจัดไฟอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ถ่าย portrait ออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ อย่างเนี้ยก็สามารถทำหน้าชัดหลังเบลอได้ตามปกตินะครับ จะเป็นถ่ายแบบมุมกว้างหรือเป็นมุมเจาะแบบ เป็นเลนส์ tele นะครับ ก็สามารถทำได้ดีนะในเรื่องของสีสันรายละเอียดต่างๆนะครับ ถ่าย night ก็ออกมาดีนะ คือรุ่นนี้เนี่ยปรับปรุงกล้องออกมาแบบดีเหลือเชื่อเลยนะครับ ก็มันมีเลนส์ซูมนะซึ่งเลนส์ซูมเนี่ยก็จะเหมาะกับถ่ายพวกสถาปัตยกรรมถ่ายอาหาร หรือถ่ายเป็นพวกเลนส์ portrait แน่นอนว่าใช้งานได้เยอะพอสมควรเหมือนกัน ครับสำหรับ Infinix Zero 5G ก็เป็นมือถือ 5G ที่คุ้มนะครับ ทั้งเรื่องของสเปคหน้าจอ 120Hz นะครับ อาจจะมืดไปหน่อยแต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับ บอดี้สวยบางแล้วก็ไม่หนักนะครับ Performance โอเคนะครับ Dimensity 900 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 เล่นเกมดูหนังใช้งานแอปพลิเคชันได้ดีนะครับ กล้องถือว่าโอเคทีเดียวในราคานี้ แล้วก็มีชาร์จเร็วด้วย ซึ่ง ไม่ถึงหมื่นนะครับ ราคารุ่นนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับใครที่หาอยู่ ก็วางจำหน่ายนะครับวันที่ 23 เป็นต้นไปนะครับ จริงๆเนี่ยเข้าไปซื้อได้แล้วนะครับ เพราะว่าราคาเขาก็ประกาศแล้วที่ 8699 นะครับ อาจจะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ก็รอติดตามมาอีกทีสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ